นี้เรามีเกมมาเล่นกันนะคะ เป็นเกมเพื่อฝึกเด็ก ท่องสูตรคูณนะ ก็จะมีฉลากอยู่ในแก้วนะคะ ถ้าเกิดว่าจับมาได้แม่ 6 7 8 เนี่ย นิยาก็จะได้สิทธิ์ ดู CMC ท่องสูตรคูณนะ ซึ่งนิยาเป็นคนทำเอง แต่ถ้านิยาจับมาได้หมายเลข 5 หมายความว่านิยาจะต้องท่องสูตรคูณแม่ 2 ถึงแม่ 5 2 3 4 5 4 แม่ไปเลย <laughs> มาเลย มา อะไรค่ะหลับตา จับมา ยายอยากได้แม่อะไร แม่อะไรคะ แม่อะไร
เก้า
ไม่ใช่แม่ 9 อันนี้ แม่ 6 โอเค อ่ะ ได้สิทธิ์ในการดู CMC เพราะเป็นแม่ 6 โอเค ท่องเลยค่ะ
6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 6 10เป็น60 61เป็น66 62เป็น72
โอเค
ตอน72นี้หนูไม่ดู
อันน่าเก่งเก่งอ่ะ มา อ่ะหลับตา ขอให้ได้ใบปู ใบเลข 5เลย ได้ท่อง 3 แม่เลย
6อีกแล้วอ่ะ
6 อีกแล้วเหรอ <laughs> อ่ะ ท่องโดยไม่ดู ทีนี้ท่องโดยไม่ดู
อ้าว
ลองดูสิ
เฮ้ย
อ่ะ ลองดูอ่ะ
อย่างยากค่ะ
อ่ะ
6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7อะไร
42
42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น72
เก่งมาก ได้รับทั้ง เขาเรียกว่าอะไร
CMC
CMC ได้รับ CMC ไปคู่กัน ได้แล้ว 1 คะแนน ต่อไป รับตา
ค่ะ
<laughs> ได้หมายเลข 5 คือต้องท่องแม่ 2 ถึงแม่ 5 โดยไม่มี CMC โอเค
5 1 5
2 ก่อนดิ
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24
เย้ ต่อไป
3 1 3 3 3 6 3 3 9 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9
3 2 6 3 2 6 27
27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น30
เย้ รอดไปอีกหนึ่งแม่อ่ะต่อ
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9
36
36 40เป็น40 41เป็น44 4 12เป็น4
40เท่าไหร่
ไป
48เย้เก่งมากเก่งมากอ่ะต่อ
5 1 5 5 2 10 5 3 10 5 5 4 12 5
เฮ้ยทำไม5 1 5
5 5 2 10 5 3 10 5 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60
วู้
ง่ายง่าย
ง่ายอ่ะ 6ที่6อีกทีนึงอ่ะแม่6อีกทีนึง
ดูได้ไหม
อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้
เอาเซมซีขึ้นมา
ได้หมดอันนี้ได้หมดได้หมดเลยได้หมดได้หมดทั้งสองอันเลยอ่ะ6 1
6 6 2 16
เฮ้ย6 2 10
2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7
42
72 6 8 48 6 5
69
6 9 6 9 54 60เป็น60
54
61เป็น66 62เป็น72
เย้อ้าวได้แล้วได้แล้วได้ไปแล้วอ่ะ
เอาขึ้นมา ง่ายง่าย
เอออ่ะ หลับตานะ เอ้ยเห็นน่ะ
ไม่เห็น
อ่ะ
มองกล้อง
แม่อะไร
แต่
แม่แปดอ่ะแม่แปด
บ่าย บ่าย บ่าย
แม่เห็นบ่ายเมื่อวันที่8อ่ะ
8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 8 10เป็น80 81เป็น88 82เป็น96ไม่ได้หรอกแม่เนี่ย
อ่ะลองดูลองดู ลองดู
8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 40อะไร
6 8 7 56
8 7 56 8 8
64
64 8 9
72
72 80เป็น80 81เป็น88 82เป็น
ยู
96เอา
อ่ะยอมให้ผ่านได้เอ้ยไม่ใช่แล้ว ก็เหลือแม่เดียวแล้วอ่ะมา
เดี๋ยววันนี้แม่9กับแม่10เลย เอาไหม
<laughs> คีเวอร์ ก็ได้อยู่อะไรจ้ะ <laughs> อ่ะ
แม่เจ็ด
แม่เจ็ดจะแม่เจ็ด
แม่เจ็ดบายอีกแล้ว บายอีกแล้วค่ะ
เอาเลยค่ะ
7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 30 7
7 5
5 35 70เป็น70
เฮ้ย7 5 3 5 7 6
5 42 7 7 49 7 8 56 7 9 40 50 64
เฮ้ย 63
70เป็น70 71เป็น77 72เป็น80
โอเคพอไหมแม่เจ็ด
ไม่รู้
อ่ะมาลองดู7 1
7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 32
28
28 7 5 35 7 6 36
เออ 42
42 7 7 49
9
7 8
56
56 7 9 64
3 63
63 60เป็น6
70
70เป็น70 71เป็น77 72เป็น82
80 84อ่ะอีกรอบนึง ดูเซียมซีอีกรอบนึงแม่เจ็ดมันอาจจะออกเสียงยากไปนิดนึงโอเคป่ะอ้าว1 2 3
7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 7 7 7 56
7 7 49
7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น84
เอ้าเก่งมาก ฮะ
แบบว่าไม่มองไม่ได้มองยาก
แม่เจ็ดอาจจะออกเสียงยากนิดนึง
อันนี้ใช้ของจากวัสดุไม่ได้ใช้กระดาษ ช็อกโกแลต
<laughs> ใช้กล่องช็อกโกแลตเอามาทำอ่ะโอเค
นี่นะคะเราจะมาเริ่มเกมใหม่
อันนี้มาเรามาเริ่มเกมใหม่
ครั้งนี้
ทีนี้
ครั้งนี้เป็นของคุณแม่นะ
ทีนี้ให้เสี่ยง CMC จากอันนี้แหละ
ไม่เอาครั้งนี้เป็นของคุณแม่
จากอันนี้
<laughs> ครั้งนี้เป็นของคุณแม่นะ หลับตา แม่ต้องจับแบบว่าวันนี้หนูจะสร้างเกมใหม่นะ สร้างเกมใหม่สร้างเกมใหม่ เอ้าแอบมองอ่ะ
ได้ยัง
ได้แล้วหลับตาจับนะ
เอาใบนี้นะ
เดี๋ยวเลย
โอ้ แม่เจ็ด สบายมาก 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 7 10เป็น70 71เป็น77 72เป็น 84
เอาของตัวเองไปใส่แก้ว
ได้แล้วอ่ะต่อไปนิยามั่งหลับตา
เดี๋ยวแม่ต้องสลับที่ด้วย
ได้หลับตานิยาหลับตา ต้องไม่ดูนะต้องไม่ดูนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ เพิ่งดิ อ้าว
แม่
โอเค จับเลย ไม่ดูนะหนึ่ง
ไม่เอาใบนี้ เอาใบนี้ ไม่ห้าง่าย
ไม่ใช่แม่ห้าคือให้ท่องแม่สองถึงแม่อะไร
ง่าย
เอ้ย
ก็เจอ
โอ้โหอะไรเริ่ม
ห้าไอ้แค่12 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 12 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24
อ้าวอีกแม่หนึ่ง อีกแม่หนึ่ง
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7เป็น20 31เป็น20 31
เฮ้ยเฮ้ย3 7
3 7 42
เฮ้ย
7 3 1 3 3 2
6
6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 2 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36
ท่องสุดคูณน้ำลายฟูมปาก <laughs> อ่ะต่อ
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 22 4 7 4 6 3 24 4 7 32 4 7
เฮ้ย 24 28
28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น40 41เป็น44 42เป็น เป็น
48
48
5
5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 25 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60 ต่อไปตาคุณแม่นะคะได้ของจริง
โอเค
เดี๋ยวยังไม่ได้สลับที่เลย
สลับที่ก่อน
เอาอย่าแอบดู หลับตาไว้เลย เอา มองตายังไม่เสร็จ
อ้าวยังไม่เสร็จอีก
เสร็จแล้ว เอา ห้ามดูเซียมซี
โอเค
เซียมซีเก็บนะ
8 1 8 8
เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไร
จับใหม่
อ้าวก็ได้ดูแล้วก็ได้แม่8ไง
เออใหม่
ก็ไม่ต้องดูไง โอเค
เอาแม่แปดไป
มา แม่6ง่ายๆ6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น72เหลือแม่อะไรให้นิยา ดูเลยฟิงแม่8ไม่ดูเซียมซี
ตายแล้ว หนูท่องไม่แปดได้แล้วแม่แปด
เอาเลยมาลองเลยมาลองเลย ท่อง ท่องเลย
8 1 8 8 2 10 8 3
เฮ้ย
8 2
16
6 8 10
8
80 80
เฮ้ย ทำไม
8 1 8 8 2 16 8 3 10
ยอมเปล่ายอมเปล่า
จบ
ยอม นั่งให้ดี
8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80 80 81เป็น88 82เป็น96
โอเค